สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในช่วงของ The Sandbox ร่วมมือกับ Captain Tsubasa เพื่อนำการ์ตูนและอนิเมะเกี่ยวกับฟุตบอลยอดนิยมมาสู่ metaverse ร่วมผลิตโดยมินโตะ Captain Tsubasa แลนด์เป็นตัวแทนของมังงะญี่ปุ่นเรื่องแรกใน The Sandbox และ การปรากฏตัวครั้งแรกของ Captain Tsubasa metaverse Sandbox กำลังนำ Captain Tsubasa ซึ่งเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับฟุตบอลยอดนิยมมาสู่ Captain Tsubasa แลนด์ ใหม่ใน metaverse ของเราประสบการณ์บนแลนด์นี้ซึ่งจะร่วมผลิตโดยมินโตะ จะกลายเป็นทรัพย์สินการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องแรกที่เข้าสู่ The Sandbox และการปรากฏตัวครั้งแรกใน metaverse โดย Captain Tsubasa เป็นมังงะที่มีตัวละคร ซึบาสะโอโซระเด็กชาย อายุ 11 ขวบที่รักฟุตบอลและปรารถนาที่จะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก คำขวัญของซึบาสะคือลูกบอลคือเพื่อนของฉัน เพราะฟุตบอลเคยปกป้องเขาจากอุบัติเหตุรถบัสชนด้วยแรงผลักดัน จากความรักใคร่ตลอดชีวิตซึบาสะ จึงกลายเป็นดาราฟุตบอลในญี่ปุ่นบราซิลและยุโรป ความสำเร็จของมังงะและอนิเมะ Captain Tsubasa มีส่วนอย่างมากต่อการพัฒนาฟุตบอลทั่วโลก และแฟรนไชส์นี้มีอิทธิพลต่อผู้เล่นฟุตบอลนานาชาติมากมาย ความร่วมมือครั้งใหม่นี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมความร่วมมือและโครงการต่างๆของ Captain Tsubasa ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ The Sandbox การ์ตูนญี่ปุ่นและซีรีส์แอนิเมชันของ Captain Tsubasa มีส่วนทำให้วัฒนธรรมการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นสากลในยุค 80 และมีอิทธิพลโดยตรงต่อเยาวชนของแฟนๆนับล้านทั่วโลก รวมถึงตัวของฉัน ในช่วงวัยรุ่นด้วย เซบาสเตียน โบเกต COO และผู้ร่วมก่อตั้ง The Sandbox กล่าวว่าการนำซีรีส์ที่เป็นสัญลักษณ์ นี้มาสู่ The Sandbox เป็นเหมือนความฝันของ วัยรุ่นที่เป็นจริงด้วยการให้สิทธิ์แก่แฟนๆในการเป็นเจ้าของไอเทม Captain Tsubasa อย่างเต็มที่ เรากำลังเพิ่มขีดความสามารถให้ผู้เล่นสร้างประสบการณ์ในทีมฟุตบอล ที่ผู้ใช้สร้างขึ้นเอง โดยมีผู้เล่น ที่พวกเขาชื่นชอบในวัยเด็ก ของพวกเขาเพื่อขยายอิทธิพลของซึบาสะอุสระ ที่มีต่อแฟนฟุตบอลรุ่นใหม่ คอยติดตามการอัปเดตได้นะครับยังไงฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ คอยติดตามดูนะครับว่า ซึบาสะจะออกมาเป็นยังไง สำหรับวัยรุ่นยุค 80 90 น่าจะชอบ เรื่องนี้นะเข้ามาอยู่ใน metaverse แล้วรอดูนะครับสวัสดีครับ